สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอังศุรางค์ มโนจิตต์ รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองแปดแปดสี่ ขอนำเสนอกิจกรรม Dream Do Done ในหัวข้อ การจัดการการเงินส่วนบุคคลค่ะ โดยจะนำเสนอขั้นตอนและแนวทางที่ใช้ในการบันทึกรายรับรายจ่าย และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน กิจกรรมนี้มีเป้าหมายสำคัญในการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ควบคุมการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างนิสัยการออมต่อไปในอนาคตค่ะ สิ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจากกิจกรรมนี้ คือ การปรับปรุงพฤติกรรมการใช้เงินส่วนบุคคล โดยการลดค่าใช้จ่ายส่วนเกิน และมีเงินออม เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางการเงิน เป้าหมายหลักที่ต้องการบรรลุจากกิจกรรมนี้ คือการบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันอย่างครบถ้วน จัดสรรงบประมาณตามหมวดหมู่ให้เหมาะสม และสามารถวิเคราะห์แนวโน้มการใช้จ่ายเพื่อปรับปรุงแผนการเงินให้ดีขึ้นค่ะ แรงบันดาลใจในการเลือกทำกิจกรรมนี้ มาจากการที่ได้สำรวจตนเองแล้วพบว่าการใช้จ่ายเงินเกินงบประมาณเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้รู้สึกเครียดในเรื่องของการเงิน และมีปัญหาในเรื่องของการออม ด้วยเหตุนี้การบันทึกการใช้จ่ายจึงเป็นวิธีที่ส่วนตัวเชื่อว่าจะช่วยให้สามารถติดตามการใช้จ่ายได้ชัดเจนขึ้น และสามารถควบคุมการใช้เงินได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การวางแผนทางการเงินในอนาคตที่มั่นคงกว่าเดิมค่ะ กิจกรรมที่ทำในแต่ละวันคือ การบันทึกค่าใช้จ่ายทุกครั้งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการซื้ออาหาร ค่าเดินทาง หรือค่าใช้จ่ายส่วนตัว นอกจากนี้ยังบันทึกรายรับที่เกิดขึ้นทุกครั้ง เช่น เงินจากครอบครัว รายได้พิเศษ การบันทึกข้อมูลทั้งหมดนี้ทำผ่านแอปพลิเคชัน Happy Money ซึ่งช่วยในการจัดการทางการเงินได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยในแต่ละวันจะตรวจสอบบันทึกทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ สำหรับการออกแบบกิจกรรม ได้วางแผนให้มีการบันทึกข้อมูลการใช้จ่ายทุกวัน ตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ โดยจะบันทึกรายการและจำนวนเงินที่ใช้จ่ายอย่างละเอียด นอกจากนี้ยังได้แบ่งหมวดหมู่ของค่าใช้จ่าย เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าของใช้ เพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างชัดเจน โดยได้มีการกำหนดเป้าหมายการออมเงินเดือนละ สามพัน บาท และกำหนดงบประมาณการใช้จ่ายรายวันไม่เกิน สองร้อย บาทค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนจะยกตัวอย่างการบันทึกผลรายวัน โดยในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าใช้จ่ายดังนี้ ค่าอาหาร หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ค่าเดินทาง ยี่สิบ บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณที่กำหนดไว้ โดยจะทำแบบนี้ทุกวันเรื่อยๆ และจะใช้ข้อมูลนี้ในการวิเคราะห์และปรับปรุงการใช้จ่ายให้เหมาะสมต่อไปค่ะ สรุปรายรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายรับรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ซึ่งมาจากเงินสนับสนุนจากครอบครัว รายรับนี้ถูกบันทึกและใช้ในการวางแผนการเงินต่อไปค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายจ่ายรวมทั้งหมด หนึ่งห มื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ซึ่งอยู่ภายใต้งบประมาณที่มี รายจ่ายเหล่านี้ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ ทั้งค่าใช้จ่ายผันแปร เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง และค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าใช้จ่ายคงที่ เช่น ค่าหอ และรวมทั้งค่าใช้จ่ายของเงินออมและเงินลงทุน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ได้ติดตามและจัดสรรอย่างเหมาะสม เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายแล้ว จากการบันทึกผลการทำกิจกรรมรายวัน ได้บรรลุเป้าหมายในการออมเงินเดือนนี้ ครบตามที่กำหนดไว้ที่ สามพัน บาท และมีการนำเงินไปลงทุนในกองทุนรวม เป็นเงินจำนวน สี่พัน บาท โดยสรุปยอดคงเหลือสำหรับเดือนถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ซึ่งเป็นเงินที่เหลือจากการลงทุนและการออมในเดือนนี้แล้ว โดยจะนำเงินส่วนนี้ไปรวมในงบประมาณของเดือนต่อไป ในการทำกิจกรรมนี้ การควบคุมค่าใช้จ่ายในช่วงแรกอาจมีความยากลำบาก เนื่องจากต้องปรับตัวกับการบันทึกข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ แต่เมื่อทำไประยะหนึ่ง ทำให้เห็นแผนการเงินที่ชัดเจน ช่วยให้สามารถจัดการการเงินได้ดีขึ้น และเมื่อสรุปผลในสิ้นเดือน ทำให้รู้สึกดีที่สามารถประหยัดเงิน และมีเงินเพียงพอสำหรับการออมและการลงทุน แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังคงรู้สึกกังวลเล็กน้อยกับค่าใช้จ่ายในบางหมวดหมู่ เช่น เครื่องสำอางที่มีราคาค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงต่อไป หลังจากสิ้นสุดกิจกรรม รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น สามารถควบคุมการใช้จ่ายและจัดสรรงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการวางแผนการเงินที่ชัดเจนและรัดกุม การใช้จ่ายอยู่ในงบประมาณที่กำหนด เพิ่มการออมและการลงทุน ลดความเครียดจากปัญหาทางการเงิน นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความมั่นใจในการบริหารการเงินที่ดีต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า การจัดการการเงินที่ดีคือก้าวแรกสู่ความมั่นคงในอนาคต ทุกการใช้จ่ายที่มีสติ คือการลงทุนเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ขอบคุณค่ะ